วันนี้พรรคประชาชนเลยแทนที่เมื่อก่อนนี้นะธนาธรเคยพูดเอาไว้ใครต่อใครเคยพูดเอาไว้วันนี้ออกมาโหนเครื่องบินกันหมดเลย บอกเรานี่สนับสนุนซื้อกริพเพนนะครับที่ไปหย่อนไข่กัมพูชาเนี่ยจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่เราฉายคลิปให้ดู ที่เท้งไปที่ชายทะเลที่ชลบุรีไปหาเสียงเนี่ย คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่นะ เราก็ไม่รู้จัดฉากกันหรือเปล่านะดูหลังๆนี่เขาพลิกเกมนะจะมีคลิปแบบนี้ออกมาทำนองว่าชาวบ้านตั้งข้อสงสัยพรรคประชาชนก็ตอบแล้วชาวบ้านก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะออกมาผมเห็นมา 3-4 คลิปแล้วนะมัน ภาพชัดเจนมากไม่มีการเบลอไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพจจักรวาลด้อมส้มครับ บอกว่าทุกคนคะ หัวหน้าเท้งบอกเป็นคนสนับสนุนกริพเพนทิ้งไข่ด้อมส้ม บอกพี่วิโรจน์เป็นคนสั่งซื้อกริพเพนความจริงคือไทยมีกริพเพนมาตั้งแต่ปี 54 ก่อนมีกริพเพนเสียอีก นะ ก็อย่างที่บอกไปพอกระแสรักชาติมันขึ้นสูงเนี่ยนะผู้คนเข้าใจแล้วว่ากองทัพไทย ต้องมี นอกจากมีทหารที่เข้มแข็งแล้วต้องมีอาวุธที่ดีมีประสิทธิภาพทันสมัยด้วยนะครับ นักการเมืองที่เคย วิพากษ์วิจารณ์การจัดซื้ออาวุธจ้องตัดงบซื้ออาวุธเนี่ยนะครับวันนี้ก็ออกมาเสนอหน้าเสนอตัวกันใหญ่เลยไม่เฉพาะพรรคประชาชน แม้แต่คุณสุทิน คลังแสงซึ่งครั้งหนึ่งบุญพาวาสนาส่งได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ยังอยู่พรรคเพื่อไทยอยู่หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะออกไปนู่นนี่นั่นก็ยังอยู่พรรคเพื่อไทย ก็ไปขึ้นปราศัยหาเสียงเหมือนกันนะครับบอกว่าโอ้โหนี่ ผมนี่นะเป็นคนสั่งซื้อกริพเพนมาเองนะถ้าไม่ใช่สุทินอนุมัติไว้ป่านนี้ได้เอาก้อนหินไปปาสู้กับเขาแล้ว นี่ครับนี่คือความสามารถพิเศษของคนเป็นนักการเมืองนะปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์คุณสุทินบอกว่าถ้าไม่ใช่สุทินอนุมัติไว้ป่านนี้เนี่ยคงได้เอาก้อนหินไปสู้กับกัมพูชาแล้วขนาดนั้นเลย อ้าวเรากลับมาย้อนดูกันนิดนึงครับคุณผู้ชมเอาความเป็นจริงเลยละกันว่า กริพเพนเนี่ยที่เท้งบอกว่ากริพเพนที่ไปหย่อนไข่เขมรเนี่ยนะบอกเมื่อวานที่เราฉายคลิปไปดูเนี่ย เป็นเพราะพรรคประชาชนเพราะคุณวิโรจน์สนับสนุนให้ซื้อ จริงๆมันซื้อกันตอนไหน นะครับกริพเพนลำแรกล็อตแรกรุ่นแรกเลยเนี่ยนะครับที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยเราซื้อมานะครับเริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์ นะ รัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ ปลายปี 2550 นะมีมติครม.อนุมัติการจัดซื้ออย่างเป็นทางการ ก็ต้องถือว่ารัฐบาลสุรยุทธ์เป็นคนสั่งซื้อเป็นผู้ซื้อ นะ แล้วก็กระบวนการก็เริ่มต้นนะตั้งงบอะไรต่างๆนะมีการตรวจสอบมีการเข้าสภาอะไรกันก็ว่ากันไป จนกระทั่งมารัฐบาลอภิสิทธิ์โครงการก็เดินหน้าต่อรัฐบาลสุรยุทธ์อยู่ชั่วคราวปีเดียวนะคุณอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ยนะ เป็นรัฐบาลนะก่อนหน้าคุณอภิสิทธิ์ก็มีคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ยโครงการเดินหน้าต่อมีการจัดซื้อเพิ่มเติมตามแผนแล้วก็มีการส่งมอบรับมอบเครื่องบินครบฝูง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องบินกริพเพน ที่ไปหย่อนไข่ ใส่คลังแสงหย่อนไข่ใส่ตึกสแกมเมอร์ของกัมพูชา 5-6 ตึกเนี่ยนะครับจนชาวโลกขอบคุณเราเนี่ยนะที่ไปทำลายแหล่งสแกมเมอร์ตอนนี้โทรศัพท์มารบกวนมาหลอกเราเนี่ยลดลงไปเกือบหมดแล้วเนี่ย เป็นกริพเพนนะที่ สั่งซื้อมาตั้งแต่พรรคประชาชนยังเป็นวุ้นอยู่ ต้องย้ำว่ายังเป็นวุ้นอยู่ยังไม่มีพรรคการเมืองแนวนี้เกิดขึ้นเลย นะ ไอ้ล็อตที่2เนี่ยที่วันก่อนนู้นจำได้ไหมครับผบ.ทอ.ที่ไปที่สวีเดนเนี่ยนะแล้วเราก็ทำข่าวให้ดูเนี่ยนะมันยังมาไม่ถึง นะครับมันยังมาไม่ถึง นะฮะนี่ไงตอนนี้ก็เลยแย่งกันเป็น เจ้าภาพ นะแย่งกันเป็นเจ้าภาพใหญ่เพราะผมอีกคนนึงก็บอกไม่ใช่เพราะผมนะอีตอนนั้นเนี่ย ขัดขวางกันน่าดูเลยนะ